สวัสดีครับเนพีนะครับวันนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายกันเนี่ยขออัปเดตชีวิตนิดนึงนะครับอันนี้เป็นบ้านใหม่ของผมเองนะครับก็ที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นสถานที่ตรงนี้เอาไว้ถ่ายโฮมเวิร์กอัออกกำลังกายที่บ้านแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปกันเนี่ยผมก็จะถ่ายตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นออฟฟิศนะครับชั้นล่างที่จะเป็นโฮมออฟฟิศเบาๆนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่นกล้ามที่บ้านทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอกหลังไหล ขาหน้าแขนหลังแขนแล้วก็ท้องนะครับซึ่งเราจะเจาะในท่าที่ดีสุดในแต่ละส่วนมาอธิบายลงลึกให้เพื่อนๆเ,เราไปทําในช่วงที่เรากักตัวอยู่ที่บ้านหรือในช่วงนี้ที่ฟิตเนสปิดนะครับถึงแม้ว่าฟิตเนสจะปิดในช่วงนี้นะครับเราสามารถออกกำลังกายที่บ้านดูแลตัวเองสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันและทําให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มจากมัดกล้ามเนื้ออกก่อนนะมัดกล้ามเนื้ออกเนี่ยเราสามารถวิดพื้นมีหลายระดับมากๆนะครับเดี๋ยวจะสอนตั้งแต่แบบง่ายก่อนวิเพื่ออเเาากล้มนอ การวางข้อศอกสําคัญมากๆคือให้เฉียงประมาณ45องศานะครับหลังจากนั้นดันตัวขึ้นเดี๋ยวผมทําให้ดูไปเลยดีกว่าพร้อมๆกันนะครับลงไปนะครับทาตัวเป็นไม้กระดานนะครับแอนอกขึ้นหลังจากนั้นต้านลงช้าๆข้อศอกผมนะครับเฉียงประมาณ45องศานะครับแอนหน้าอกตลอดทุกช่วงของการฝึกหลังจากนั้นเนี่ยใช้ข้อศอกดันมาแล้วเก่งกเนื้อกนะครับอันนี้คือเป็นท่าเบสิกสุดๆแล้วนะครับแต่ถ้าใครทําไม่ไหวนะครับเราสามารถวางเข่าลงกับพื้น แล้วทําท่าวิดพื้นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่ามันยังง่ายเกินไปนะครับสําหรับท่าวิดพื้นแบบปกติแล้วเนี่ยเราสามารถใช้กระเป๋าเพื่อเพิ่มแรงต้านให้ออกับการของกายโดยเฉพาะท่าวิดพื้นของเราได้มันทําให้การดันพื้นของเราทําได้ยากขึ้นนะครับเพราะมันมีแรงต้านก็าะจะวิดพื้นปกติเลยนะครับตานลงช้าๆขึ้นมา ลีอกนนเเืยท่านี้ถ้าเหมือนที่ยิมมันก็จะเหมือนท่าที่เราเล่นท่าฝึกเบนช์เฟสนั่นเองนะครับบอกเลยว่าคุณสามารถใส่น้ําในกระเป๋าตรงนี้นะครับให้มันยากขึ้นให้มันหนักขึ้นมันก็จะทําให้เราสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับมัดกล้ามเนื้อที่2นะครับนั่นก็คือกล้ามเนื้อหลังนั่นเองครับ ซึ่งท่าที่บ้านใครมีบาร์ที่เราสามารถโหนในท่า pull up ได้นะให้ฝึกท่านั้นเลยเพราะท่านั้นเป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อหลังได้ดีมากๆนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับไม่เป็นไรเราสามารถใช้กระเป๋าเชื่อว่าที่บ้านเนี่ยทุกคนเนี่ยมีกระเป๋าอยู่แล้วนะครับถ้าใช้ดัมเบลก็สามารถใช้แทนได้นะครับอะไรก็ได้ที่เป็นแรงต้านขวดน้ําก็ได้นะครับยิ่งถ้าใครแข็งแรงนะครับสามารถใช้ขวดน้ําขวดใหญ่ได้เลยเพราะมันยิ่งหนักพราะมันยิ่งหนักมันก็ยิ่งยากยิ่งเล่นแล้วโดนนะครับ ก็ท่านี้ที่เราจะใช้กระเป๋าร่วมด้วยในการฝึกชื่อท่าว่า Back Row นะครับนั่นก็คือการเล่นโรโดยใช้กระเป๋านั่นเองนะครับอันนี้ก็แทนเป็นดัมเบลนะครับเพื่อนๆอาจจะคุ้นท่านี้อยู่แล้วนั่นก็คือท่าดัมเบลโรนะครับเป็นการพับตัวลงหลังตรงแอนอกขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยใช้ข้อต่อของเราดึงเข้ามาเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลังนะครับต้านลงช้าๆให้สุดแขนดึงเข้ามาเราบีบกล้ามเนื้อพยายามดีข้อต่อเข้าหาลําตัวหลังเป็นเส้นตรงนะครับไม่ควรทําหลังคอม อนน้าอ,อกขึ้นทุกช่วงของการฝึกเปิดไปสุดเลยแล้วดึงกลับเข้ามานะครับซึ่งถ้าใครแข็งแรงแนะนําเอาขวดน้ํานะครับใส่กระเป๋าให้มันหนักขึ้นเราสามารถฝึกท่านี้ได้และมีประสิทธิภาพมากๆแต่ถ้ามีใบเดียวกระเป๋าใบเดียวหรือมีขวดน้ําไม่พอใช้นะครับใช้ใบเดียวก็ได้เราก็สามารถเล่นซิงเกิลอาร์มแบ็คโรได้เหมือนกันนะครับฝึกทีละข้างได้เล,เลย กล้ามเนื้อหัวไหล่ครับไหลเนี่ยจะมีมัดกล้ามเนื้อไหลยหน้าไหลยกลางไหล่หลังซึ่งท่าที่ผมจะสอนในวันนี้เนี่ยโดนทุกมัดของกล้ามเนื้อหัวไหล่เลยนะครับชื่อท่าว่าไพร์ตพุชับท่าไพร์ตพุชั่บจริงๆแล้วมันจะเหมือนกับท่าโชดเดอร์เพรสที่เราหยิบดัมเบลแล้วเราดันขึ้นเหนือศีรษะแบบนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราสามารถฝึกด,ด้วยบอดี้เวทมันก็สร้างความยากให้กับเราได้เหมือนกันอันนี้มีระดับง่ายกับระดับยากเอามาแชร์ให้ฟังนะครับเอาแบบง่ายก่อนนะครับก็คล้ายๆก โน้มตัวหลังตรงขึ้นสูงแบบนี้หลังเป็นเส้นตรงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะหย่อนตัวลงทีแะเกือบแตะพื้นนะครับแล้วเหยียดยืดแขนกลับมาออกให้สุดแบบนี้นะครับปานลงช้าๆขึ้นมาแล้วดันแบบนี้แต่ถ้าใครอยากได้ยากกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องมีเก้าอี้ช่วยหรือว่าเราสามารถใช้โซฟาได้เหมือนกันอะไรก็ได้ที่มัน ต่างระดับขึ้นไปนะครับเราก็วางเท้าให้สูงขึ้นนะครับหลังจากนั้นตั้งตัวให้ตรงแบบนี้นะครับต้นให้ช้ามัดกล้ามเนื้อต่อไปนั่นก็คือหน้าแขนก็หลังแขนนั่นเองนะครับขอเริ่มจากหน้าแขนก่อนเลยนะครับวางมือลงไปเป็นการหงายมือเฉียงประมาณ4ี่างองศานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะหย่อนตัวลงช้า,ชา ให้กล้ามเนื้อใบเสร็จของเราหดตัวเราขึ้นยืดกล้ามเนื้อแบบนี้นะครับตานลงช้าๆึ้นไปการหงายมือเนี่ยทำให้ไปโดนกล้ามเนื้อหน้าแขนร่วมไปด้วยกับการโดนกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับแต่ว่าก็จะโดนกล้ามเนื้อหน้าแขนมากๆเหมือนกันอยากให้ลองถ้าใครทําไม่ไหวนะครับก็วางเข่าลงกับพื้นและสามารถฝึกท่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนท่าเล่นหลังแขนเนี่ยให้เราวางมือแบบนี้แล้วหนีบข้อต่อข้อหาลําตัวของเรา นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝึกกล้ามเนื้อหลังแขนด้วยเช่นเดียวกันนะครับต้านลงช้าๆออกแรงหายใจออกกล้ามเนื้อที่เปลี่ยนจากการโดนกล้ามเนื้อหน้าแขนก็จะไปโดนหลังแขนนะครับเดี๋ยวแถวหลังแขน,นอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นท่าทายเซ็บริฟนะครับเราสามารถใช้โซฟาในการฝึกหรือเก้าอี้ที่บ้านก็ได้ต้านลงช้าๆทอยเซ็บริฟเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในท่าที่โคตรโดนนะครับฝึกง่ายมากๆทุกคนสามารถทําได้นะครับถ้าอยากให้ยากกว่านั้นเนี่ยเหยียดยืดขาไปให้ตึงเลย แต่ถ้าใครทําไม่ไหวนะครับวางขาลงมาให้ติดลําตัวแบบนี้นะครับมันจะช่วยทุ่นแรงให้ง่ายกว่าเดิมมัดกล้ามเนื้อต่อไปนะครับนั่นก็คือท้องนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องตรงกลางหรือท้องนาน้านานะครับจริงๆท่าสร้างกล้ามเนื้อท้องมีเป็นพันท่าเลยนะครับแต่ท่าเบสิกท่าพื้นฐานที่เล่นแล้วโดนออกมาทุกคนสามารถทําได้ชื่อท่าว่าครันช์นะครับท่านี้ สุดคลาสสิกฝึกยังไงก็โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องและไม่โดนหลังไม่ปวดหลังนะครับแล้วก็ไม่เมื่อยคอเดี๋ยวสอนให้นะครับนี่นะครับวางเข่าขึ้นมาชันแบบนี้มือวางติดพื้นไว้นะครับหลังล่างติดกับพื้นตลอดนะครับเก็บคางเล็กน้อยนะครับจะไม่ทําคอแบบนี้นะครับไม่งั้นทำแบบนี้เราจะเมื่อยคอนะครับหลังล่างติดเอาไว้และการทํางานของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับให้เราขึ้นมาแค่นี้นะครับแล้วหายใจออกแค่นี้ก็โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับแล้วต้านให้กล้ามเนื้อยืดออกให้สุดนะครับแล้วก็ขึ้นมา ได้ออกเราไม่จะเป็นที่จะต้องเล่นซิทอัพแล้วขึ้นมาแบบนี้นะครับการขึ้นมาตรงนี้โอเคใช้กล้ามเนื้อท้องแต่พอขึ้นมากกว่าน,นี้ปุ๊บก็จะเป็นหลังขาทุกกล้ามเนื้อจะมาช่วยในการดันตัวขึ้นมาซึ่งเราไม่ต้องการฝึกมัดไหนให้โดนมัดนั้นนะครับท่านี้เลยสุดคลาสสิกลุยหลังจากที่เราฝึกกล้ามเนื้อช่วงบนไปแล้วคราวนี้จะเป็นกล้ามเนื้อช่วงล่างบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น ก้นต้นขาด้านหน้าด้านหลังกล้ามเนื้อน,น่องนะครับท่านี้เป็นท่าที่ดีสุดนั่นก็คือท่าสะคอสนะครับสำหรับท่าสะคอสําหรับบางคนเช่นตัวผมเองนะครับมันอาจจะง่ายเกินไปเช่นถ้าเราฝึกบอดี้เวทสะคอตเนี่ยมันจะเป็นท่าแบบนี้ซึ่งก่อนจะง่ายเกินไปนะครับเพราะปกติแล้วผมเล่นท่าสะคอตเนี่ยจะเป็น100่กิโลสองกิโลซึ่งแรงต้านมันอาจจะน้อยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนํานั้นก็คือการทำสะคอตจำนั่นก็คือการสะคอสแล้วกระโดดโดยใช้น้ําหนักตัวแล้วก็ลงมาครับท่านี้ก็เมื่อยขามากๆ ผมลองกระโดด30ครั้งบอกเลยว่าเมื่อยไม่แพอ้อาการที่เราแบกบาตนรหนักเลยนะครับอยากให้ลองฝึกกันดูนะครับก็แนะนาจริงๆริงควรจะใส่รองเท้าด้วยมันอาจจะมีแรงกระแทกที่ทําให้เราเจ็บเท้าหรือว่าเจ็บเข่าได้การใส่รองเท้าเนี่ยสำคัญม,มากๆโดยเฉพาะท่าสะคอ้นนั่นเองนะครับคราวนี้เวลาฝึกท่าสะคอ้เนี่ยอยากสอนพื้นฐานให้เข้าใจก่อนว่าเป็นการนั่งยองๆลงไปโดยที่ลังตรงแอนอ,อกขึ้นนะครับเผาไปตามปลายเท้านะครับหน้าอ,อกแอนตรงหลังเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับหลังจากนั้นขึ้นมา แล้เวเก่งนะกล้ามเนื้อก้นเข้าไปนี่คือท่าสควอตที่ถูกต้องหลายๆคนนะครับหรือบางคนฝึกแล้วพอลงไปแล้วหลังงอแบบนี้ไม่ควรทํานะครับให้เราลงให้หลังเป็นเส้นตรงก็พอบางคนอาจจะทำควอเตอร์สควอตแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าใครสามารถลงลึกได้เป็นฮาร์ปสควอตก็ทําได้หรือทําได้ยากมากกว่านั้นก็เป็นฟูลสควอตลงลึกไปเลยนะครับแต่หลังจะต้องเป็นเส้นตรงอันนี้ขึ้นอยู่กับการยืดหยุ่ขน,ออน,นอของแต่ละคนนะครับว่าใครสามารถทําได้มากน้อยขนาดไหนนะครับคราวนี้จะสอนสควอตจำไปเลยนะครับก็เป็นการกระโดด ตัวขึ้นไปฮึบตานลงช,ะชะ้าช้าสำหรับ7็ดท่าที่ผมได้สอนไปนะก็เป็นท่าที่ดีสุดที่ผมคัดเอามาแชร์เพื่อนๆให้ไปฝึกแล้วนะครับก็เป็นการออกกายที่บ้านแบบไม่ต้องใช้อุปรกรณ์น,นะครับสร้างกาลังรุกส่วนของร่างกายซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถฝึกพร้อมกันทั้ง7ท่า7มัดได้เลยนะเพราะการออกกายที่บ้านมันเป็นการออกกายแบบบอรี้เวทนะครับซึ่งการออกกายแบบบอรี้เวทเนี่ยมันใช้เวลาในการรีคอพเวอรี่ ผมคิดว่า24ชั่วโมงหรือว่าบางทีอาจจะ48ชั่วโมงก็สามารถรีคอฟเวอรี่ได้แล้วนะครับมันจะต่างกับการที่เราไปฝึกเวทเทรนนิ่งแบบที่ฟิตเนสที่เราฝึกท่าอกเงี้ยบางทีฝึกไปแล้วอาจจะต้องพัก72ชั่วโมงหรือ3-4วันในการรีคอฟเวอรี่กล้ามเนื้อนะสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือเราสามารถออกกังกายแบบนี้ได้ทุกวันได้เลยเป็นยังไงบ้างครับกับลุกใหม่ของผมนะครับเส <Wow. S 1> ื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นนะครับลุคนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะครับ อันนี้เป็นของแบรนด์ Under Armour นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Under Armour ไม่ได้ผลิตแค่เสื้อผ้าออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับเขามีในรุ่นของไลฟ์สไตล์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถใส่ไปเที่ยวก็ได้ไปร้านกาแฟหรือว่าถ้าผมใส่แบบนี้ผมว่าใส่อยู่บ้านอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับคอลเลกชัน Under Armour Recover นี้ทาง Under Armour Partner กับ c e r i a n ผู้นำทางด้านเทคโนโลยีนำแล่ผสมกับใย,ยผ้าเข้าด้วยกันซึ่งสามารถเปลี่ยนความร้อนในร่างกายให้เป็นพลังงานินราเรดซึ่งข้อดีของพลังงานนราเรดนั่นก็คือช่วยกระตุ้นการไหลเวียนขอองืสู เนื้อทั่วร่างกายเพิ่มออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าได้เร็วขึ้นและทําให้ร่างกายมีพละกําลังที่จะฝึกในวันต่อไปได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็สําหรับเพื่อนๆนะครับที่หาซื้อเสื้อผ้าที่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้ไวยิ่งขึ้นหรือ r e c o v ร r y ให้ไวยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถหาซื้อได้ผ่านทางร้านค้า Under Armour ทั่วประเทศนะครับหรือว่าถ้าช็อปออนไลน์ก็ผ่านไลฟ์ฟิเยลช้อปปี้หรือลาซาด้าก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมแปะลิง ภาษาไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันที่19พฤษภาคมนะครับให้เพื่อนๆรอ,อติดตามได้เลยทางแบรนด์จะต้องมีข้อเสนอสุดพิเศษให้กับสมาชิกแน่นอนนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe สสผมด้วยนะครับผ่านช่องทาง YouTube Facebook Instagram นะครับในฟิตแล้วเราเจอกันทีต่ตอไปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ